แปดสิบปีร้อยความรู้คู่ความดี ตามวิถีมงคล แปดสิบปีตามวิถีมงคล ตามสืบทอดเจตนาสู่รุ่นหลัง อุทิศตนทุ่มเทด้วยพลัง เป็นความหวังความเสียสละของพระราดา เพื่อสอนให้คนเข้าถึงสัจธรรม ให้เลิศล้ำด้านความดีอย่างแท้เที่ยง โดยผ่านการศึกษาที่ร้อยเรียง กระแสเสียงจิตอารมณ์แห่งนักบุญ ด้านความรู้พัฒนาสู่อนาคต ให้ปรากฏทุกแห่งหนตามเรียกขานด้านดนตรีกีฬาเด่นมานาน สอดประสานมีความรู้คู่ความดี แปดสิบปีที่ผ่านมาไม่เคยท้อ จะสานต่อตามวิธีที่สอนให้ สร้างคุณธรรมสร้างความรู้สร้างวินัย เยาวชนไทยคู่มงฟอร์ตตลอดกาล ด้านความรู้พัฒนาสู่อนาคต ให้ปรากฏทุกแห่งหนตามเรียกขานด้านดนตรีกีฬาเด่นมานาน สอดประสานมีความรู้คู่ความดี แปดสิบปีที่ผ่านมาไม่เคยท้อ
และนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้มาได้รับมอบหมายจากประเยสุพนันนะครับบังเอิญทั้งผอทั้งรองผอติดภารกิจด่วนต้องไปกรุงเทพนะครับให้มาทำหน้าที่แทนในการกล่าวต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกท่านและก็นักเรียนทุกคนและก็รวมทั้งในนามของ
ต่อตามวิธีที่สอน
พันตรีที่เป็นผู้จัดการดูแลที่นี่นะครับพื้นที่ตรงนี้ที่เราเห็นถนนเนี่ยมีไว้ใช้ออกกำลังกาย ใครที่ออกกำลังกายบ่อยๆทุกวันหุ่นก็จะดี นะครับพื้นที่ตรงนี้ใช้ออกกำลังกายตอนเช้าตอนเย็นจะมีคนมาออกกำลังกายเยอะ นะครับทางผู้ดูแลห้วยตึงเฒ่าก็อยากจะให้มีต้นไม้เยอะๆ
วันนี้ ทุกคนต้องตั้งใจปลูกนะครับตั้งใจ จำได้ไหมครับเมื่อปีห้าสองปีห้าสองปลูกที่ไหนครับ ด้านนู้นใช่ไหมครับทุกคนให้สังเกตว่าที่เราปลูกไปดูต้นไม้มันโตหรือเปล่าต้นทองกวาวเป็นต้นไม้พระราชทานที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานให้กับจังหวัดเชียงใหม่ให้เป็นต้นไม้ประจำจังหวัด นะครับคือต้นทองกวาว ดอกจะสีส้มเนื้อไม้ใช้ประโยชน์ได้ และดอกก็มีสีสันที่สวยงามนะครับสีส้มสะดุดตา ดอกจะเป็นรูปคล้ายเป็นฝักนะครับจะสังเกตเนาะ รู้แล้วนะครับว่าต้นไม้ประจำจังหวัดเชียงใหม่คือต้น ทองกวาวนะครับทุกจังหวัด
แปดสิบปีตามวิถีมงฟอร์ตการสืบทอดเจตนาสู่รุ่นหลัง อุทิศตนทุ่มเทด้วยพลัง เป็นความหวังความเสียสละของพระราดา เพื่อสอนให้คนเข้าถึงสัจธรรม ให้เลิศล้ำด้านความดีอย่างแท้เทียม โดยผ่านการศึกษาที่ร้อยเรียง กระแสเสียงจิตตารมณ์แห่งนักบุญ ด้านความรู้พัฒนาสู่อนาคต ให้ปรากฏทุกแห่งหนตามเรียกขานด้านดนตรีกีฬาเด่นมานานสอดประสานมีความรู้คู่ความดี แปดสิบปีที่ผ่านมาไม่เคยท้อ จะสานต่อตามวิธีที่สอนให้ สร้างคุณธรรมสร้างความรู้สร้างวินัย เยาวชนไทยคู่มงฟอร์ตตลอดกาล แปดสิบปีตามวิถีมงฟอร์ตการสืบทอดเจตนาสู่รุ่นหลัง อุทิศตนทุ่มเทด้วยพลัง เป็นความหวังความเสียสละของพระราดา เพื่อสอนให้คนเข้าถึง
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนักกมลนะครับ วันนี้ผมมาปลูกป่าที่ห้วยตึงเท่านะครับ มาเฉลิมพระเกียรติแปดสิบสี่ปี ครับ แล้วก็ดีใจมากครับที่ได้ปลูก ก็คือว่าตอนนี้ดินแห้งแล้งมาก
ก็รู้สึกภาคภูมิใจครับที่ได้มาปลูกป่า แล้วก็ได้มาช่วยประเทศไทย สร้างต้นไม้ขึ้นมา ทำให้ประเทศไทยร่มรื่นมากขึ้นครับ สัญลักษณ์ของต้นไม้ให้ความร่มเย็นกับโลกแล้วก็ธรรมชาติทำให้เกิดฝน แล้วก็ให้โลกร่มเย็นได้
จะสานต่อตามวิธีที่สอนให้ สร้างคุณธรรมสร้างความรู้สร้างวินัย เยาวชนไทยคู่มงฟอร์ตตลอดกาล